สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมพาน้องเฮงเฮงกับน้องนำโชคมาทักทายนะครับวันนี้น้องเหลิมจะมาร่วมฝึกฝนทำ เมนู เมนูเมนูเมนูแหนมเจครับผมวันนี้จะมาทำเมนูแหนมเจครับอาหารเป็นเมนูมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้วันนี้ไปตลาดมา ไปได้เห็ดฟางโลละสามสิบก็เลยจัด จัดมาสามโลครับสามโลสามถุง วันนี้จะมาทำแหนมเห็ดนะครับผมมารีวิวแหนมแหนมเห็ดนะครับผมว่า จะเดี๋ยวเราไปดูแหนมเห็ดก็จะมี มีเห็ด มีพริกขี้หนู นะครับผมมีข้าวเหนียว แล้วก็มี เต้าหู้ยี้นะครับเราจะใช้เต้าหู้ยี้ในการที่จะทำแหนมนะครับผมจะเอาล้างเห็ดให้สะอาดนะครับผม เราจะฉีกเห็ดล้างเห็ดทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดแล้วเราจะเอาไปนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ นะครับมาดูนะครับผมเห็ดเราก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด เราฉีก จะจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตามความสะดวกเลยนะครับแต่ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้มันจะกรอบอร่อยดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนึ่ง ทำแหนมต้องนึ่งก่อนนะครับผม ถ้ามันชิ้นใหญ่มากเราก็ฉีกออก อืม ลองทำทานดู เป็นแหนมเห็ดเอาไปนึ่งก่อนนะครับผมถึงจะเหนียว ในชิ้นใหญ่มากๆเราก็ฉีกให้มัน เล็กๆหน่อยมันจะ แต่ไม่ต้องให้มันเป็นฝอยมากนะครับผม นึ่งแล้วเก็บ นึ่งแล้วก็ไปทำแล้วเก็บไปได้นานทำเก็บไว้ได้นานครับผมพอมันเป็นแล้ว เอาละ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่ถุงเอาไว้ข้างนอกประมาณสักวัน หนึ่งวันสองวันแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะครับผม วันสองวันนี้เราก็มาแกะชิมได้แล้ว แกะใส่ถ้วยเราไปเวฟอ่ะ อร่อย ใส่น้ำมันหน่อยๆเวฟทอด แค่เหมือนเหมือนกับทอดนะครับ แต่ว่าเอาไปใส่กับ ถ้วยแล้วก็ เวฟ ทานกับข้าวต้มอะไรเงี้ยครับ อร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนึ่ง สักสิบนาทีนะครับผม คือให้เห็ดมันสุกแล้วก็พอแค่นั้นแหละครับ อ่า ครับผม นึ่งประมาณสักสิบ สิบ สิบห้านาทีนะครับผม ไหมเห็ดมันสลบแล้ว คือสุกแล้ว นะครับผม ใส่ภาชนะ ใส่หม้อ เรานึ่งเสร็จแล้วเราก็รอให้มันเย็น เราก็จะบีบน้ำออกอีกรอบนึงนะครับผม ให้ให้ น้ำออกเยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถใช้ความสามารถของเราทำนะครับผม เพราะว่า เราต้อง ให้เห็ดมันแห้งๆเลยนะครับผมให้มันมีน้ำนะครับผม อืม ส่วนอันนี้เราก็ บวกลงไปอย่างนี้เลย ทันใจดี อืม นี่ครับ ทีนี้มันใหญ่ไปแล้วก็ฉีกหน่อย ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ นี่ก็รอให้มันนึ่ง เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็ลงไป ดูน้ำตรวจสอบน้ำด้วย เออ น้ำโอเค พอดี เดี๋ยวน้ำเห็ดลงไปก็จบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ได้ ผู้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยกุ๊กวันนี้มาร่วม ฝึกฝนทำแหนมเห็ดนะครับผม เราก็จะ เห็ดที่นึ่งแล้วครับ เอามาบีบน้ำออกไหม น้ำออกเยอะไหม บีบให้น้ำมันจนแบบว่าไม่มีน้ำอ่ะ สุดความสามารถของเรา นะครับผม เพราะว่าเราจะไปทำแหนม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 เห็ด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 กันนะครับผม ทำแหนมเห็ด วันนี้เป็น ตากล้องนะครับ อืม ดูดูมีไอ้สองเสือจอมแสบด้วย เฮงเฮงกับนำโชค เฮงเฮงครับ เฮงนำโชค พ่อครับสิ พ่อครับสิ พ่อครับ พ่อครับ ไม่พูดนะครับผม แล้วก็ บีบให้มันสะเด็ดน้ำนะครับผม นึ่งเสร็จแล้วเราก็มาบีบน้ำ แล้วพอมันเย็นเราค่อยมาบีบนะครับผม อืม เดี๋ยวเราไปดูกัน อีกทีหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนแล้วอย่างนี้มันก็จะเหมือนจะยุ่งยากหน่อยนะครับผม แต่เวลากินแล้วฟินเวอร์ครับ ต่อ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าทำ อ่าแหนมเห็ดมีอะไรบ้างนะครับผม เห็ดที่เรานึ่งนะครับผม เราก็อย่างเงี้ย ใช้ก้านอย่างเงี้ยเอา บางท่านจะฉีกก็ได้ไม่ฉีกก็ได้ แต่ผมชอบอย่างนี้นะครับ มันอร่อยดี เวลาเนี่ยมันเป็นแล้วมันจะกรุบ มันจะกรุบกรับกรุบกรับ มันจะกรอบอะครับ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูเราก็จะใส่ไปในแหนมนะครับผม มีข้าวเหนียว เต้าหู้ยี้ รสดีเจหรือผงซุปเจ ถ้าไม่มีก็ใช้อ่าผงชูรสก็ได้ ใส่เกลือนะครับผม สูตรของผมเป็นอย่างนี้นะ อ่า ครับผม
อัตราส่วนเท่าไหร่กี่กิโล
อันนี้อันนี้สามโล เอามาน้ำโชคไม่เอา น้ำโชคไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวล้างมือก่อน ไปอาบน้ำกันไปไปเล่นน้ำกันไป เรา เวลาเราทำแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรุงแล้วเราก็ชิมอะ ชิมให้ได้รสที่เราต้องการนะครับ ชิมให้ได้รสให้ให้ได้รสชาติที่เราต้องการ กล้องมันปรับได้พี่ไม่ต้องเดินขยับไปขยับมาก็ได้ มันมีสามกล้องอะ ข้าวเหนียวสี่ห่อก็พอแล้วไหมพอไหม อืมสี่ห่อ เดี๋ยวลองลองสี่ห่อดูก่อน เรากะปริมาณเอานะครับผม ผมใส่รสดีเจลงไป กะเอาเครื่องปรุงเรากะเอาตามปริมาณ แต่เต้าหู้ยี้ ใส่สิบก้อน สิบสองก้อนก็ได้นะครับผมใส่ผมใส่แค่สิบก้อนพอ เห็ดสามโลนะครับ เห็ดสามโล แต่ถ้าพี่ๆน้องๆก็ ใช้แค่ ถ้าทำเห็ดแค่โลโลนึงก็ไม่ต้อง กะเอาก็ได้ครับผมคือเราทำแล้วเรากะดูให้มันมีรสชาติที่แบบว่าเราชอบเราชอบรสชาติไหนแต่ผมจะทำรสชาติเค็มเพราะว่าแหนมถ้าทำรสชาติเค็มอร่อย คือผมไม่ได้ทานเอามาแบบมากินเล่นเลยผมทานแล้วเสร็จแล้วพอมันเป็นเสร็จแล้วผมเอาไปใส่ถ้วยเล็กๆเอาน้ำมันราดนิดนึงแล้วก็เวฟมันจะอร่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับผม ผมไม่ใช่กินแบบทำแบบแหนมเหมือนแหนมทั่วไปนะแหนมทั่วไปเขาจะกินกินกินกันเลยแต่เรากินกันเลยก็ได้แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ชอบแบบนั้นนะครับผมผมจะทำแบบ
เอาเอาน้ำอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบก้อนก็พอนะ
เดี๋ยวจะดูเหมือนเหมือน สีแดงแดง
เกลือ พอละเกลือไม่ใส่เยอะเพราะว่าเต้าหู้ยี้มันเค็มอยู่แล้ว ภาชนะเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับของทุกอย่างเราทำต้องสะอาด นะครับผม พริกนี้เราก็เด็ดหัวขนออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา เราขยำมันนี้ก่อน เอาข้าวเหนียวมาอีกสักห่อหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ ผมจะทำรสชาติเค็มๆนะครับผม เพราะว่าผมลองทำหลายรสชาติแล้วรสชาติเค็มมันจะโอเคกว่า คือผมทำแล้วผมเอาไป ไปไปแบบว่า เออใส่ถ้วยแล้วก็เวฟใส่น้ำตาลหน่อย เอยใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็เวฟ เวฟแบบเกรียมๆหรือว่าทอดแบบเกรียมๆนะครับผมมันจะทำให้ไม่ต้องใส่น้ำเห็ดนี่ก็พอนะครับ เราขยำไปอย่างนี้แหละสูตรไม่ได้ตายตัวนะครับผม ตามความชอบของเรา แต่นี่ที่มาทำดูให้รู้รู้หลักการว่าทำยังไงนะครับผม ผมไม่ค่อยซื้อเห็ด ไม่ค่อยซื้อแหนมเห็ดเขาทานครับ เพราะว่าผม คือเป็นคนที่ประหยัดนะนะ
กินไม่จุใจ
อืม รสชาติ เอ่อ ความไม่ คือเราทำทานเองมันกินจุใจกว่าที่เราซื้อเขานะครับผม อันนี้ผมจะเน้นเห็ดนะครับ จะเน้นเห็ด อืม มากกว่านะครับผม ถ้าถ้าท่านใดไม่สะดวกก็ซื้อเขาทานนะครับ ถ้ามีโอกาสทำทานเองก็ได้ นี่ผมทำผมก็แช่ไว้อาทิตย์สองอาทิตย์ นะ กินได้อาทิตย์สองอาทิตย์ ทานกับข้าวต้มก็อร่อยครับผม ผมจะเน้นทานกับข้าวต้ม ข้าวสวย คือใส่น้ำมันในถ้วยแล้วก็เวฟกับแหนมนะครับ ให้กินเกรียมแค่นั้นแหละ แต่ถ้าถามว่าแกะทานได้เลยไหม ทานได้เลย ถ้ามันเป็นแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมี ก็คือเพราะว่าเห็ดมันสุกอยู่แล้วลืมข้าวไม่พอเอามาอีก ก็เพราะว่าข้าวเหนียวเราต้องกะปริมาณเอา เราตอบอัตราส่วนไม่ได้นี่หก หกถุง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะบางเจ้า ข้าวเหนียวสิบบาทห้าบาท ขนาดความขนาดไม่เท่ากัน
เติมเลือด
อืม
<coughs> เห็ดกิโลหนึ่งข้าวเหนียวสองถุงประมาณ
จากปริมาณเอาครับผมนี่สามโลข้าวเหนียวหกถุง ส่วนนู่นนี่นั่น ถามหน่อยว่ารสชาติชอบไหม แต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกัน ต้องบอกตามตรงอย่างนี้ อ่ะชิม ขยำเสร็จแล้วเราก็ชิมครับ ชิมว่ารสชาติเราชอบไหม แค่นั้นแหละ เราต้องชิมนะครับผม
อืม
รสชาติโอเคยัง
แต่
รสชาติโอเคแล้วนะครับผม คือทำทุกอย่างรสชาติต้องชิมนะครับผม ผมแค่จะบอกว่ามีวัตถุดิบใส่อะไรบ้างอย่างเงี้ย ใส่เต้าหู้ยี้ใส่เกลือนิดนึง อย่าใส่เกลือเยอะเพราะว่าเต้าหู้ยี้เค็มอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะใส่น้ำตาลไหมบางคนจะใส่ก็ได้ แต่ผมไม่ใส่นะครับผม อ่า แต่ผมไม่ใส่นะ เพราะว่าผมว่าสูตรนี้ผมผมถูกปากผมแล้วแหละเพราะใส่น้ำตาลแล้วมันไม่ใช่นะครับผม แล้วก็ใส่รสดีเจหรือว่าถ้าไม่มีรสดีเจก็ผงชูรสเจนะครับผม แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะครับ บางคนก็อาจจะใส่ข้าวเจ้าข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าข้าวเหนียวโอเคกว่านะครับผม แล้วแต่แต่สูตรสูตรไม่ได้ตายตัวนะครับผม แต่เราแค่เรามาดูเพื่อว่าดูวิธีทำดูอะไรนะเพื่อให้เรารู้ว่าเรามันต้องใส่อะไรบ้าง แล้วเราก็ไปดัดแปลงตามสูตรตามสไตล์ของเรานะครับผม ให้มีรสชาติในสไตล์ของเราในในสไตล์ที่เราชอบนะครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วนะครับผม ผมก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง สัก สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแพ็คใส่ถุงนะครับผมพริกขี้หนูเราก็จะ หั่นหัวขวดออกนะครับผม เดี๋ยวเอาพริกไปล้างก่อนนะไอ้สองเสือนี่มันกัดดูซินะฮะ สวัสดีครับ อ่า เสร็จแล้วเราเนี่ยเราอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะปรุงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมล่ะเราก็ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาที นะครับผม เราจะไม่ทิ้งก็ได้ ทิ้งก็ได้นะครับผม แต่ผมทิ้งไว้ให้เครื่องมันเข้ากัน อ่า เสร็จแล้วเราจะใส่ถุง ผมใส่ถุง เล็กอะครับ มันถุงมันเป็นถุงเก่าที่เหลือ เคยเอาไป เป็นถุงแพ็คลูกอมแจกที่สนามหลวง ซึ่ง มีไปแจกกับประชาชนอยู่ครั้งหนึ่ง มันเหลือ ก็เลยเอามา ไม่อยากทิ้งครับ อยากใช้มันเกิดประโยชน์นะครับผมก็เลยอ่ะ อ่ะ เราก็ใส่ถุงอย่างนี้แหละ เราจะใส่มากใส่เหมาะใส่น้อยตามตามความชอบของเรา ถ้าถุงใหญ่หน่อยมันก็จะดีครับ ใส่มันก็จะใส่สะดวกกว่า แต่นี้ถุงมันเหลือครับ ไม่อยากทิ้ง อันนี้ผมจะแบบว่ามัด ถ้าถุงใหญ่เราก็จะทำแบบทำเป็นรูปเป็นร่างได้ครับทำแบบเป็นกลมๆหรือทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆก็ได้ เป็นจุกๆอะครับ เป็นจุกๆเหมือนเหมือนเห็นแหนมทั่วไปไม่ใช่เขาทำกันนั่นแหละเออนั่นแหละแต่มันจะใช้ถุงใหญ่กว่านี้นะครับผม ซึ่งนี้ผมไม่ได้ทำ ผมจะแบบว่าทำอย่างนี้แหละ อืม พริกใส่หน่อยพริกขี้หนูใส่ไปหน่อย ยางรัด แล้วก็เอาไว้ข้างนอกประมาณ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาแช่ตู้เย็น
เอาให้แน่นที่สุดนะ
มัดจนไม่ให้มันมีอากาศนะครับ ไม่ให้อากาศมันเข้าอ่ะนะ แล้วก็เราก็จะ ทิ้งไว้ประมาณสัก คือพรุ่งนี้เช้าตื่นมา ตื่นมาเอาแช่ตู้เย็น คือถ้าไม่อยากให้มันเปรี้ยวนะ ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวเลยอ่ะ ทิ้งไว้วัน หนึ่งคืนหนึ่งวัน จบ เนี่ย ไม่ให้อากาศมันเข้าได้ นะครับผม แต่
แน่นแน่นแน่น
อืม เน้นแบบแน่นๆนะครับ แน่นๆ นี่ก็แน่น นี่เห็นเห็นว่าเยอะอย่างเงี้ย เวลาเวฟออกมาเนี่ย ได้ได้ก็ได้ข้าวมื้อหนึ่งเลยนะ มันแน่นมากนะครับผม อ่าครับผม เสร็จแล้วนะครับ ยำแหนม สามโลก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผม ถุงหนึ่งทานได้เยอะนะครับ อัดแน่นนะครับ เป็นถุงเล็กนะครับผม อัดแน่น เสร็จ เพราะเราเอาวางไว้นี้แหละ ทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าเอาเข้าตู้เย็นครับผม แต่ถ้าอยากให้เปรี้ยวเลยก็ เอาไว้ ก็เอาไว้สองวัน เอาไว้สองวัน สองวันถึงจะเปรี้ยวนะครับผม แต่ถ้าเอาไว้คืนนึงอ่ะ มันจะยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผม เพราะว่าเราทำเยอะครับ เดี๋ยวกินไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราเข้าตู้เย็นมันก็จะเริ่ม รสชาติก็จะเริ่มกลมกล่อมกลมกล่อม มันก็จะเริ่มเปรี้ยว เปรี้ยวนิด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 ขึ้นไปเรื่อยๆ พอเรา มันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม พอมันเป็นแล้ว เราก็ใส่ถ้วย คลุกกับน้ำมัน ไม่ต้องใส่คลุก ไม่ต้องคลุกน้ำมันเยอะ อันนี้คือยัง ยังไม่ได้ ไม่ได้เป็นนะ แต่ว่ามาทำให้ดูว่า เรามาคลุกน้ำมันเสร็จแล้วเราไปเวฟ แหนมเห็ดก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผม เราก็ ทำตามขั้นตอน ที่เคยทำนะครับ ทิ้งไว้คืนนึง ทิ้งไว้คืนนึงนะครับ แล้วก็เช้าเรามาถ้าเราจะทานกับข้าว เราก็เอาใส่ถ้วย คลุกน้ำมันนิดนึง คลุกคลุกคลุกแล้วก็ไปเวฟ ถ้าไม่มีไมโครเวฟทำไงอะไปทอดครับผม หรือว่า จะทานเลยก็ได้ครับ เพราะมันสุกอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมอชอบทานอย่างนี้เพราะว่า รสชาติมันเข้ากัน เข้ากันครับ ทานแล้วฟิน นะครับผม มันจะเหนียวครับ มันจะเหนียวนุ่ม เน้น ผมเน้นเห็ดครับ เน้น มันจะเหนียวนุ่มหอม นะครับ เนี่ย ลองไปทำทานดูนะครับ น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็เพื่อส่งเสริม คนที่อยากทานมังสวิรัติทานเจนะครับ ทุกวันพระวันเกิด หรือว่าทุกมื้อหรือว่าวันละมื้อสองมื้อก็ดีนะครับผมอนุโมทนากับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ